กิจกรรมเผาสเตมิน่าในรอบนี้ของกิจกรรมฉลองครบรอบ 4 ปีนะครับจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะถึงเวลาที่เราเนี่ยจะต้องใช้โอดินที่ดองกันมาอย่างยาวนานนะครับผมกันสักทีนะครับถ้าหากพร้อมรับชมแล้วเนี่ยอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Ragnarok X Next Generation กันด้วยนะครับ UG Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทหรออยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่าหรือกลัวเปลืองเน็ตไหมขอแนะนำโปรแกรม UG Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้แม้ปิดมือถือปิดคอมปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตามสามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมงไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ประหยัดอินเทอร์เน็ตแบตเตอรี่แล้วก็ค่าไฟหมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้นแต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้นผมขอแนะนำตัวของ MVP ที่มีสเปคสูงขึ้นสามารถปล่อยเกมหนักๆได้หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ 2 เท่าแต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียวสามารถดาวน์โหลด UG Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level5 เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรกหรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับผมก็ขอแนะนำร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผมเติมง่ายเติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอคิวนะครับแถมทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายในการเติมเงินเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เจน้ำการค้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description และอย่าลืมนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง Level5 Channel กันด้วยนะครับ โดยในรอบนี้นะครับผมตัวของทางตัวเกมเนี่ยนะครับในกิจกรรมครบรอบฉลองครบรอบ 4 ปีนะครับผมสำหรับรอบนี้เนาะก็ได้มีตัวของกิจกรรมใหม่ที่เข้ามานะครับผมซึ่งจะเริ่มวันนี้แหละนะครับเป็นวันแรกวันที่ 18 นั่นเองนะกดไม่ไปนะครับผม โอเคนะครับกิจกรรมจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนี่ตั้งแต่วันที่ 18 เดือน 6 นะครับไปจนถึงวันที่ 25 เดือน 6 นะครับผมเป็นระยะเวลา 1 สัปดาห์เต็มนะครับในช่วงระยะเวลากิจกรรมนั้นไม่ว่าเราจะทำการตกปลาหรือขุดแร่ก็ตามนะครับจะมีโอกาสติด critical ทั้งหมด 15% นะครับและอีกอันหนึ่งนะครับผมในหมวดของการเก็บดอกไม้นะครับหรือว่าเก็บเกี่ยวรวมถึงการหลอมนะครับจะมีโอกาสติดคริด้วยเช่นกันนะครับทั้งหมด 15% นะครับและจะได้รับไอเทมเพิ่มเติมนะครับผมและในกรณีที่เราเนี่ยเก็บดอกไม้นะครับในสภาพอากาศพิเศษในแต่ละแผนที่ไม่ว่าจะเป็นฝนตกพายุทรายหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับจะทำให้เราเนี่ยเก็บเกี่ยวเร็วขึ้นด้วยอีก 20% นะครับ ในตัวของบัฟนี้เนี่ยนะครับผมจะได้เยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับซึ่งหลักๆนั้นนะฮะวันนี้เนี่ยผมก็อาจจะทำเพียงแค่2อย่างนะครับหนึ่งเลยก็คือในเรื่องของการไปขุดนะครับไปขุดดูว่าในเรื่องของการติดคริแล้วได้รับไอเทมเพิ่มเติมเนี่ยมันได้รับมากน้อยแค่ไหนนะครับผมกับ2นะฮะเอาตัวของวัตถุดิบที่ผมเนี่ยได้ทำการขุดเอาไว้นะครับผมมาทำการหลอมดูนะครับว่ามันจะได้ของมากน้อยแค่ไหนนะครับใจจริงก็อยากจะไปตกปลาเนาะ ใจจริงก็จะไปตกปลามากกว่าแต่ด้วยช่วงนี้เนี่ยต้องบอกว่าของเนี่ยมันไม่ค่อยมีพอหลอมสักเท่าไหร่นะครับอ่ะก็มีดองของนี่นั่นไว้ประมาณหนึ่งละไม่ว่าจะทำ ดอกไม้ออฟเมลนะครับผมอ่ะบางตัวนะครับหรือว่าหินตีบวกเอาจริงๆก็คืออยากได้หินตีบวกนั่นแหละเดี๋ยวเราก็ไปดูเลยละกันนะครับผมก็จะให้ดูกันประมาณหนึ่งละกันนะครับว่าเวลาที่ขุดแร่แล้วเนี่ยมันจะติดคริบ่อยมากน้อยแค่ไหนนะครับกับอีกส่วนหนึ่งก็คือในเรื่องของการที่เอาหินมาหลอมแล้วเนี่ยจะได้ของมากน้อยแค่ไหนนะครับในส่วนของการติดคริเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวเราก็จะว่าไปที่เหมืองขุดแร่กันเลยละกัน มาถึงที่ขุดแร่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนี่ยเนื่องจากว่าตัวผมเนี่ยก็ยังขุดแร่เพียงแค่เลเวล4นะครับก็มาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ใหม่เนาะอ่ะเดี๋ยวเราก็ดูกันหน่อยละกันนะครับว่าในการขุดแร่เนี่ยโอกาสติด critical 15% เนี่ยติดบ่อยมากน้อยแค่ไหนนะครับอุ้ยติดนะครับผมได้ของ2ชิ้นนะฮะอ่ะครั้งที่2ไม่ติดนะครับครั้งที่3ติดคีอีกแล้วนะครับได้ของ2ชิ้นนะฮะครั้งที่4ไม่ติดนะฮะ นี่ครั้งที่5นะครับผม5ไม่ติดนะฮะครั้งที่6ก็ไม่ติดนะครับ ถ้าถามว่าโอกาสติดคีดูมันเยอะไหมนะครับก็ไม่ได้เยอะนะครับผมเพราะว่ามันก็แค่ 15% เนาะโอกาสก็เหมือนกับตีบวกไหมเกมนี้อัตราการตีบวกตั้งแต่บวก2ขึ้นบวก3เนี่ยก็คือน้อยมากๆนะฮะ มันก็พอๆกันนั่นแหละนะครับนี่ขุดมา10กว่าครั้งละก็เพิ่งจะติดครีแค่2ครั้งเองเนาะแต่ด้วยความที่ว่าเราใช้ stamina ในการขุดเนี่ยเพียงแค่2 stamina ต่อ1ครั้งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสขุดเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะหน่อยนะครับผมและโอกาสที่เราจะติดครีเนี่ยก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับในบางครั้งเองเนี่ยที่มันได้ไอเทม2อย่างเนี่ยนี่ได้2อย่างอีกแล้วนะครับก็จะสูงขึ้นด้วยนะครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปดูอีกทีหนึ่งนะครับตอนที่เราเนี่ยขุดเสร็จแล้วนะครับว่าจะได้ทรัพยากรอะไรมายังไงเท่าไหร่กันบ้างนะครับผมและเดี๋ยวค่อยมาดูตอนหลอมกันอีกทีหนึ่งว่าเวลาที่เราเอามาหลอมแล้วเนี่ยไอการติดคริ 15% เนี่ย มันได้ของมาเพิ่มขึ้นมากน้อยแค่ไหนนะครับผมก็เตรียมของไว้ประมาณหนึ่งนะครับเพื่อที่จะมาลองทำการล้อมรวมดูนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาที่เอาไว้ทำเครื่องประดับทำเสื้อหรือว่าทำตัวของอาวุธเลยอันนี้เนี่ยอาจจะยังไม่ได้เตรียมนะเพราะว่าตัวของภายในบ้านเนี่ยเพิ่งตกปลาเลเวล2นะครับผมแต่ที่เตรียมเอาไว้เยอะสุดก็คงจะเป็นพวกดอกไม้นี่แหละเพราะว่าดอกไม้เนี่ยมันค่อนข้างปลูกง่ายนะครับในช่วงนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันอีกทีนึงละกันนะครับเดี๋ยวตัดภาพไปที่ตอนขุดเสร็จกันเลยละกันนะครับ หลังจากที่ขุดเสร็จนะครับก็ต้องบอกตามตรงนะไม่รู้หรอกว่าได้อะไรมาเท่าไหร่กันบ้างนะครับเพราะว่าเดิมทีแล้วเนี่ยมันก็จะมีของอื่นๆเพิ่มเติมที่เรามีอยู่ตั้งแต่แรกแล้วด้วยเช่นกันนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเราจะมาลองทำการหลอมกันดูละกันนะครับผมว่า หลอมแล้วเนี่ยอัตราการคลินะครับผม 15% เนี่ยจะได้ของเยอะมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวหาน้ำยา stamina แป๊บหนึ่งนะฮะจะได้ไม่ต้องไปผ่าน stamina ใหม่นะครับผมเดี๋ยวใช้ไปก่อนเลย สัก10ขวดนะฮะ อ่ะโอเคมาเดี๋ยวเรามาทำการ craft ไอเทมไปทีละชนิดกันละกันนะครับจะเริ่มจากไอเทมที่มันอาจจะดูเยอะหน่อยละกันเนาะอย่างเช่นเป็นเสื้อนะครับผมออฟแมวเสื้อของคอนเทล่านะครับ ได้หินออฟมาดูน้อยไปนิดนึงนะฮะเดี๋ยวกดย่อยก่อนละกันนะฮะ หินออฟ2ย่อยลงมานะครับเอาแค่ออฟ1ก็พอเนาะจะได้ของมาออฟเยอะๆหน่อยนะฮะ ทั้งหมด69ก้อนนะครับแล้วเรารอดูว่ามันจะได้ของอะไรมาเพิ่มเติมอย่างไรเท่าไหร่กันบ้างนะครับ กดไปเลย ชึบ อ่ะ69ได้เพิ่มมา13ก้อนครับอันนี้เนี่ยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างเกิน 15% นะเพราะถ้าหากว่าเราเอา13ก้อนตรงนี้เนี่ยลองไปทำการขายดูแล้วกันเนาะก็แล้วแต่บางคนว่าอาจจะเก็บไว้ออฟเองนะครับหรือว่าจะเอาไปขายนะครับตรงนี้เองเนี่ยก็ถือว่าคุ้มนะครับผม14ใช่ไหม14ก็ได้เพชรมาค่อนข้างเยอะนะครับใครที่แบบหลอมเลเวลสูงแล้วอะไรเลเวลสูงแล้วเนี่ยจะค่อนข้างคุ้มค่าหน่อยเดี๋ยวกินยา stamina ไปเพิ่มเติมหน่อยละกันนะครับอีก15ขวด แล้วก็มา หลอมส่วนอื่นๆเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับเอาเป็นรอบนี้ก็เป็นหินประดับกันบ้างละกันนะครับ23ก้อนนะครับผมอ่ะ23ก้อนเคาะไปเลยบึ๊บ อ่ะ23กับ2นะครับผมอยู่ที่ประมาณ 11% นะครับอ่ะก็อาจจะไม่เยอะมากนะฮะอยู่ในถือว่าอยู่ในเกณฑ์อยู่นะครับแล้วก็หินที่เหลือตรงนี้เนี่ยน่าจะไม่ค่อยมีอะไรเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวยังไงผมก็คงจะต้องไปขุดต่อเพื่อที่จะมาทำการเคาะอัปเกรดนะครับ14ก้อนอันนี้ไม่ได้เพิ่มนะครับไม่ติดคีเนาะอ่ะหินตีบวกนะครับผม4ก้อนคาดหวังได้ไหมนะฮะไม่ได้นะครับเรื่องปกติธรรมดาเนาะเพราะจำนวนมันน้อยนะฮะ อ่ะเคาะไปนะครับ5ก้อนไม่คีนะครับผมแล้วก็ ตัวของหินโอลิอีก7ก้อนนะครับ บึ๊บอ่ะติดคีได้มาก้อนหนึ่งนะครับก็ถือว่าได้กำไรมานิดหน่อยนะครับผมส่วนอื่นเพิ่มเติมก็จะประมาณนี้แหละนะครับผมในเรื่องของกิจกรรมรอบนี้นะฮะแนะนำว่ายังไงเนี่ยถ้าใครอยากจะเติบโตอยากจะได้เพชรชมพูเพิ่มเติมเพื่อที่จะคราฟของไปขายเนี่ยถือว่าถึงเวลาละนะครับในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะเจาะมากๆเลยกับกิจกรรมนี้เป็นระยะเวลา1สัปดาห์นะครับก็อย่าลืมนะครับผมทำการขุดแร่ตกปลาเก็บผักหรือไม่ก็หลอมทรัพยากรต่างๆที่เราเนี่ยจะทำการอัปเกรดตัวละครไม่ว่าจะทำการอัปเกรดตัวเองนะครับผมหรือว่าเอาไปขายเพิ่มเติมเนี่ยก็บอกตามตรงว่าค่อนข้างคุ้มนะครับหลักๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้เนาะ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Ragnarok X Next Generation กันด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน